สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมาโชว์การหนึ่งของสเต็ปเทพนะฮะ ก็เรามาดูสถิติของคุณไอ้โอ้โหวีวีวีนะฮะเราดูสถิติของคุณนี่ด้วยโอ้โหเอ้ยก็สวยอยู่สวยอยู่นะว่าสวยอยู่นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากผมแค่อยากจะลองว่าไอการถ่ายวิดีโอบนหน้าจอเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่า นะฮะ เรามาดูกันดีกว่า ก็ถ้าถ้ามันรุ่งนะฮะแต่อาจจะกระตุกได้ยินเสียงลมได้ยินเสียงเอ่ออะไรบ้างนะฮะกระตุกอะไรก็อาจจะมีปัญหาอยู่เดี๋ยวผมจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะฮะว่าจะให้มันไหลลื่นได้ยังไง แล้วทำไมหน้าจอถึงถ่ายแบบเออหน้าจอถ่ายเต็มแบบนี้ไม่ได้ต้องย่อมาถ่ายบนเดสก์ท็อปนี้นะฮะถึงจะถ่ายได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันก็ lag นิดๆนะฮะโอ้ lag ก็นับว่า lag มากแล้วก็หายแล้ว ก็ นี่นะฮะ อยากจะบอกว่า กระจอกมากเลยในไอ้อะ อ่ะมาว่าเออผมที่ผมแพ้คุณไอซ์หลายรอบนะฮะเพราะว่ามีรูนแล้วก็ตังสามพันด้วยขี้โกงมากเลย มันพึ่งดวงล้วนๆเลยฮะ ปุ๊บมาบคนละทีโอ้ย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 เจ็บจุงเบยขอเจ็บกว่านี้ได้ไหมไอสัตว์ฮะเอาเอาเอาโจรีวดาอันนะเอาว่าเอาเอาว่าเอา เออเจอ มันพลาดแล้วเดี๋ยวคอยดู เอาละครับอาจจะได้ยินเสียงลมติดขัดบ้างอะไรบ้างนะก็ขออภัยด้วย อาจจะไม่ได้ยินเสียงในเกมหรือว่ายังไงนะ ให้คลิปตีให้ให้คลิปตีให้สัตว์ ก็มันก็กวนตีนงี้นะครับก็เตะคุณไอซ์นะผมจะเผยไตเลยนะสำหรับคุณไอซ์ มันจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้แหลกมาก มันจะฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ ก็ถ้ามันสู้ไม่ได้มันก็จะฟาร์ม เสียใจด้วยสำหรับคุณไอซ์นะไอ้ควาย อ้าวอ้าวเฮ้ยควาย <laughs> นี่นะฮะผลลัพธ์ของคนง่าวไอ้เหี้ยกูโดนคลิปฆ่าตายเฮ้ย โอ้โหมันเดินมาองอาจมากเลยฮะ ก็ นับว่าผมได้เป็นฝ่าย first blood นะเนื่องจากคุณไอซ์ค่อนข้างหิวนะเมื่อกี้นี้ สเต็ปผมก็ไม่มีอะไรมากก็มีกากๆแบบนี้ฮะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายแบบเต็มจอให้นะฮะแล้วก็มีเสียงในเกมด้วย อันนี้ผมอาจจะถ่ายไม่จบนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวความจำมันจะเยอะมากนะฮะ เออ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 ตันตันตอดตอดตอดพ่อมึงไอ้สัตว์มึงพลาดเลยควาย โอ้แหละจอมันเล็กมากนะครับผมแทบไม่เห็นเลย ออกแวลลี่มาแล้วต่อเนี่ยเออผมเคยลองแล้วนะฮะ ก็ใช่ว่าจะลุ่งนะฮะมานาก็ยังคงลดอยู่ อ่ะอ่ะอ่ะคลิปคลิป <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย คลิปไม่ช่วยนะครับ ผมกะว่าไอ้เหี้ยรถคันเนี้ยมันคงจะตีมันตายพอดี ที่ไหนได้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ ไอ้ที่นี่มันชอบเห่อแม็กดาวผมโคตรเกลียดเลยนะ เออโยนต่อ ก็ผมก็พลาดไปแล้วนะฮะกับ เร็วๆนี้แล้วเมื่อกี้นะฮะ หลายคนงงว่าพลาดอะไรเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่มานี่ดิสัตว์ แล้วไงแล้วไงแล้วไงอ่ะเอาว่าล่ะ ไอ้ควาย ก็ดับเบิลดับเบิลเอเอสอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีเลยนะฮะ ก็นับว่าซวยอยู่ เฮ้ยเหี้ย ผมนอนเล่นนะฮะก็มองไม่ค่อยเห็นอาจจะกากาก ไม่บ้างอ่ะคอมเมนต์อาจจะบอกว่ากากไม่บ้าง ก็แล้วแต่นะฮะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ต่อนะฮะต่อเล็กต่อน้อยนะฮะเป็นทรัพยากรเอ้ยอย่าโยนกูอย่าโยนกูไอ้สัตว์ สัตว์ ไอ้เหี้ย <laughs> กะแล้วมันต้องรู้นะฮะไอ้เหี้ยนี่มันแผนสูง ก็ตอนแรกก็กะจะออกผู้สะพายแต่ว่าช่องมันเต็มหรือสัตว์ มันต้องตันดักตรงนี้เชื่อดิเดี๋ยวดูต้องตันดักตรงนี้ ที่นี่มันกวนตีนนะฮะผมก็นอนเล่นด้วยเดี๋ยวประเด็นอะ ผมจะไม่ไปจะรอรูนเกิดแล้วให้มันไปเก็บ แล้วมาได้ double เหี้ยอะไรตอนนี้ดูฮะ โอ้โหมันซวยเกินไปแล้วฮะ หลายท่านคงเห็นในความซวยของผมแล้ว เฮ้ย มันจะรักษาป้อมได้ดีมากเลยฮะสำหรับไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย อันนี้ผมว่าเน็ตมันน่าจะหลุดหรือเปล่า เฮ้ยนี่สกอร์ผมสูงกว่าเหรอเนี่ย <laughs> ไอ้ควายโดนกูหลอก นี่มันก็จะดันป้อมนะฮะ มันสู้ด้วยนี่ไม่ได้ก็จะดันป้อม กูตันหลอกมึงหรอกไอ้ควาย เออเออเออ เนี่ยไอ้เฮดที่อะไรไม่เคยได้ฮะ ได้แต่รูนหูคุยที่หายเลยเนี่ย ก็ถ้าไม่ติดนอนเล่นนะฮะผมก็จะเล่นโหดกว่านี้อีก ได้เฮดยังดีกว่า double นะครับสำหรับผมนั่นนะ ใครนะฮะที่คิดว่าเอ้ย ได้ double ดีกว่าเฮดนะฮะไม่งั้นก็ไม่ได้ kill หรอกก็แล้วแต่พวกมึงนะฮะ ฮะมันก็จะต่อแล้วก็เดี๋ยวก็กลับ rune ผมครับแต่วานวานวานเอาพ่องเหรอ ว้ายกูได้อะ มันหวานนะฮะ หลายคนเรียกหวาน กูจะเรียกหวานนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตัน ตันแล้วโยนต่อ บังคับรถไม่ได้ เห็นนะฮะ เป็นไปตามที่ผมคาดไปไอ้เหี้ยเนี่ย ผมก็จะกลับบ้าน อ๋อ กลับด้านปุ๊บ มันก็จะรีบดันป้อมฮะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูกัน ก็การเล่นไงไอ้เหี้ยนี่นะฮะ ห้ามขายขวดเด็ดขาด ขอย้ำเลยนะว่าห้ามขายขวดเด็ดขาด ผมเคยคิดว่าขายขวดออกของดีกว่า ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะฮะ น่ะเห็นไหมมันก็จะรีบดันป้อมฮะ เมื่อเห็นเราไม่อยู่ วิธีเกียร์นี้เนี่ยมองไม่ยากฮะ แต่เราก็ไม่รู้วิธีแก้ เลือดป้อมเราลดทีละนิดมันก็เอาครับ ได้รูนอะไรฮะ โอ้โห เออ ก็นับว่าเฮด เฮดนี่ยังไม่ออกเลยนะฮะ ยังไม่มีตัน มัน ติตัน ไอ้เหี้ย หลายคนกำลังคิดนะว่าผมจะออกเบดเมลหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สัตว์ ต้องออกอยู่แล้ว คุย เกรียนเกิน เนี่ย มันก็มีโอกาส มันก็จะรีบดันป้อมฮะ วิธีเกรียนของมัน ผมก็ยังไม่รู้วิธีแก้เลย น่ะ เห็นไหม โยนคีบให้เลือดป้อมลดฮะ เฮ้ย ก็นับว่ายังไม่ได้รูนเฮด ข่วย โอ้ยเหี้ยกวนตีนเกินไปแล้วไอสัตว์เนี่ย เนี่ยฮะ หลายคนเป็นโรคประสาทก็เพราะแม่งเนี่ยแหละฮะ ก็ได้โอกาสเก็บรูนอีกนะฮะ เอามาดูกันดีกว่าว่าจะได้รูนอะไร โอ้ผมก็คิดว่ากำลังออกอยู่พอดีเลย อ๋อโยนมาให้เลือดป้อมรถ จังหวะนี้ผมจะขอเดิมพันแล้วนะฮะโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวไอ้ก็โยนตอดกลับมา มึงพลาดแล้วไอ้เหี้ยป้อมป้อมเอ้ยไปตีไม่ตายอ้าวตายอีก หัวควยนะฮะเฮ้ยขอขออภัยในความสุภาพ ซึ่งมันกวนตีนจริงๆนะฮะ คอมเมนต์ด่ากันมันกันหน่อยนะฮะมันไม่ได้เล่นโหดมันเล่นกวนตีนนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นของกูเหี้ย เห็นไหมเห็นได้ความกวนตีนของมันไหม เรื่องมันลดได้ทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็เอาฮะคลิปคลิป เว้ย มันไม่เอาฮะมันไม่เอาฮะ อ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกลมส้นตีนเกินไปละ ก็ผมอาจจะคอนให้นะฮะเนื่องจากว่าผมนอนเล่นด้วยแล้วจอมันเล็กจอมันอยู่ไกลด้วยอาจจะหาว่าเป็นข้ออ้างก็ได้นะฮะก็ผมอ้าง อ้างก็อ้าง ก็ไม่ว่าอะไร เอาตัวปลอมไอ้เหี้ย มันไวกว่านะฮะประเด็น แล้วเมื่อกี้โอ้แล้วจอมันเล็กด้วยอ่ะ บังคับตัวปลอมยาก แล้วเฮดเฮดเนี่ยโอ้โหผมไม่เคยจะได้เลยนะฮะ รีเจนก็นับว่ามันไม่ได้เฮด สกอร์ผมนำอ่ะเป็นไปได้เหรอ โอ้ยเหี้ยกดไม่เคยทันเลยจอแม่งเล็กเกิน โอ้ยเดี๋ยวกูเข้าไปจ่อแล้วนะเดี๋ยวนะไอสัตว์ โอ้โหมันยังโยนได้นะฮะ ผมว่าผมตันแล้วนะฮะ คุยชิบหายเลย นี่มันก็จะดันป้อมแล้วเห็นนะ เห็นแต่ความเกรียนของมันนะ ปล่อยมันไปเถอะ ผมว่าน่าจะคอนให้ ไม่ฮะผมไม่มีทางยอมให้คนแบบนี้เด็ดขาด แต่ว่าผมแค้นเหรอก็ใช่เออกูแค้นครับ แค้นมากด้วยสัตว์ แต่ยังไงก็ ก็ต้องยอมรับความจริงนะว่าแพ้แพ้คือแพ้ ใช่ตัวปลอมเหรอตัวปลอมเหรอตัวปลอมเหรอไอสัตว์นั่นนี่ดิฮะตัวปลอมเหรอเฮียขนาดโยนใส่ตัวปลอมกูยังโยนไม่ถูกเลยฮะ กูกดบนแผนที่มั่วไปหมด ข่วยไอ้กูได้รูนอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหี้ย ไม่ตายนะมันมี power supply มองไม่เห็นจริงฮะผมยอมรับเลย อาจจะคอนให้ อ้าวป้อมป้อมผมแหกตอนไหนฮะ ไอ้สัส สักครู่นะฮะ ขอไปตรวจ เอ็ม บี ก่อน อ๋อมันยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นต้องถ่าย ตอนนี้ก็กระตุกพอสมควรนะฮะก็อย่างที่ทุกท่านเห็น มันก็ได้รูนอะไรแล้วก็ไม่รู้นะฮะ เอ้าเราตันไม่โดนซะงั้น อ้าว ตายเลยเหรอ ไอ้เหี้ยตายเลยเหรอวะ มันตีมิดนะเว้ยคุณผู้ชม เอาไอ้เหี้ย คลิปก็ตีไม่ได้เขาตายเลยเหรอ อ่ะ แล้วก็ตีป้อมสักนิดแล้วมันก็กลับครับ ความกวนตีนของมัน ขอแนะนำนะ ไอ้พวกที่ใจอ่อนขวัญอ่อนอะไรเนี่ย มันอาจจะไม่เกี่ยวกับขวัญอ่อนนะฮะ แต่มันขวัญอ่อน มึงห้ามเล่นกับไอ้เหี้ยนี่เด็ดขาดนะฮะ พวกมึงอาจเป็นโรคประสาทได้ มึงแค่ดูนี่มึงก็เครียดแทนแล้วใช่ไหมฮะ แล้วเวลาทำไมมันหนึ่งหนึ่งกับกูแม่งไม่หลุดเลยว่าเน็ตไอ้เหี้ย ตันไม่เคยโดนฮะ จอเล็กมาก มองไม่ทัน ตอนนี้ก็นับว่าเสมอก็น่าจะได้นะฮะ ออกนู ออกนู ผมคิดตั้งแต่แรกเกมแล้ว อาจจะออกนูแต่ว่าคงไม่ออกแล้วล่ะ ผมจะเลียนแบบมัน กูจะเลียนแบบมันนะ ไอ้สัตว์ ขายขวดมันก็เป็นทางที่ผิด ผมจะไปในทางที่ถูกฮะ ยี่ปีสองพันแปดออกของไม่ได้มันทรมานนะฮะ ได้รุนไล่รุน double damage yeah เฮ้ย มันหลอกให้ผมเปิด เปิดไอ้นี่ฮะ จะตีมันตีหลอกผมฮะ ผมไม่กลับ หลอกให้ป้อมตี <laughs> เอ้ย ไอ้เหี้ย เราไม่สู้ฮะ มันมีหน้ากากสเต็งไอ้เหี้ย <laughs> มันออกเป็นดาบน้ำแข็งแทนที่จะออกไอ้นี่นะฮะ คอนสตัน แต่เราจะออกก่อน ขอร้องนะฮะ อย่ามาฉลาดใกล้ตีนผมนะฮะ มาคอมเมนต์ไม่ออกกันนี้ไม่ออกไม่ออกกันเดือนไหมสัตว์มึงไม่เล่นเองอะ อันนี้นะผมออกเป็นพิษ เลือดมันเยอะใช่ไหม เลือดมึงเยอะใช่ไหมไอ้สัตว์ เลือดมึงเยอะใช่ไหมไอ้สัตว์ ฮะเลือดมึงเยอะใช่ไหม มึงรับไปเลยดินสอสีคอลีน ว้ายติดพิษติดพิษไอ้ควาย <laughs> เออ ทำได้แค่นี้เหรอ ฮะทำได้แค่นี้เหรอเอาไปเลยดินสอสีคอลีนไอ้สัตว์ <laughs> อะไร อะไรยืนหล่อยืนหล่อ ยืนหล่ออย่างกับบอยแบนด์ฮะ ยืนหล่อยืนหล่อยืนหล่อไอสัตว์กด legend เดี๋ยวมา โอ้เซ็งกับเยี่ยนี่ชิบหายเลยนะก็ช็อตช็อตนี้ จะว่าไงเดียตานี้นะมันมันก็ดวงดีเหมือนกันพูดถึงแต่ว่ามันก็ไม่ดวงดีเกินไป ก็นับว่าดวงดีผมก็ซวยซวยตลอดเล่นกับไอ้เหี้ยเนี่ยหนึ่งหนึ่งมานะเป็นร้อยกว่ารอบ ผมไม่เคยดวงซวยเลย อ้าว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  อ้าวยังไงอ่ะยังไงอ่ะเอาว่าล่ะ เอ้ยดังนั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะฮะ เนื่องจากพ่อมา